กล่าวสวัสดีท่านด้วยผมสุนการสมัยชินเนลในเรื่องนี้เจอกับ EP 3นิยาย Five Nights at Freddy's EP 3ต่อผมอาจจะต่อจาก EP 2เลยกันนะ ก็ทิ้งไว้ฟังไปฟังเพลงทำอะไรนิดหน่อย ต่อเลยครับผม ความรู้สึกแปลกๆตั้งแต่6 โมงเช้าตอนนั้นและตลอดมา ทำไมเขาถึงไม่รู้สึกว่าตัวเองมาที่นี่เลยล่ะ ไมเคิลมองดูเพดานฝ้าขาวของบ้านอย่างอึ้งๆเขาจำตั้งแต่เวลา6 โมงต่อมาไม่ได้เลย เขาเดินมาที่นี่เหรอ เขาค่อยๆเดินขึ้นมาอย่างช้าๆ ยกมือกุมหัวแน่น กับความเจ็บปวดบางอย่าง ในตอนนั้นเอง หางตาของเขาเผลอไปสะดุดที่หนังสือพิมพ์เก่าๆใกล้เตียงเขา ตั้งแต่ปี 1987 เขาหยิบขึ้นมาดูอย่างพิจารณา ข่าวหน้าหนึ่งเหี้ยมโหด หนุ่มยามใจร้ายลักพาตัวเด็ก5 คนมาฆ่า เมื่อเวลา 6:57 ตำรวจได้ทำควบคุมนายเจเรมี่ ฟอเรสต์ที่เขาสารภาพว่าลักพาเด็ก 5 ตัวมาฆ่าที่ร้านพิซซ่าแห่งหนึ่ง คริสเวรีนาเจ้าของร้านพิซซ่าเฟดดี้เฟอร์ฟิดดี้พิซซ่า เขารู้สึกตกใจมาก เพราะนั่นคือยามประจำตำแหน่งที่นั่นนั่นเอง คนร้ายได้พูดว่าในเวลาประมาณ 21 นาฬิกาหรือ 3 ทุ่ม เขาฆ่า เด็กและทิ้งศพไว้ในห้องห้องหนึ่ง ไม่ได้เอาไปซ่อนที่ไหน แต่เมื่อทางตำรวจเข้าไปพบว่าไม่มีศพอยู่ในนั้น เป็นชาย3หญิง1ในเวลานี้ตำรวจเองก็ทำการตรวจสอบหลักฐานและในพื้นที่และผู้ร้ายอยู่ ไมเคิลเหงื่อไหลไม่มีสาเหตุ เด็กชาย2 ใน 3นั้นเป็นเฟรดดี้ โบนนี่และผู้หญิงคือชิก้าแน่นอน อีกตัวหนึ่งล่ะ เขาได้ไม่ปลอดภัยเมื่อเขาได้มาอ่านข่าววันนี้ เขาจะลาออกดีไหม ไมเคิลเดินไปข้างนอกอย่างกล้าๆกลัวๆจนเจ้าของร้านที่กำลังจัดของต้องทักอย่างไมเคิลเป็นอะไรหรือเปล่า เจ้าของร้านเดินไปหาไมเคิลทันที ไมเคิลยิ้มเย้ยๆให้อ๋อเปล่าครับ เหนื่อยหน่อยๆนะครับ ไมเคิลพูดและปัดเหงื่อที่หัวเบาๆ เจ้าของร้านมองดูไมเคิลไม่ดีพูดเลยพูดออกไป ถ้าทำงานที่นี่ไม่ไหวคืนที่5ก็ลาออกได้เลยนะจ๊ะ เจ้าของร้านพูด ไมเคิลพยักหน้าเบาๆ แล้วขึ้นห้องโดยไม่ปริปากพูดอะไร ใครจะไปรู้อีกห้องเขาคิดอะไร เสียงเฟรดดี้หรือหมีสีน้ำตาลตัวนั้นกระซิบออกมาอย่างเบาๆ คล้ายน้ำเสียงเย้ยๆดูไม่หน่อย5 วันเหรอ ตาสีทองวาววับ5 วันกับฉันคงลำบากน่าดู <laughs> ไอ้ฆาตกร เวลาตี 1เขานั่งดูกล้องอย่างใจเย็น ดูอย่างทิทีก่อนจะวางลง คืนที่1มายัง3เขาคิดว่านรกคงเข้าใกล้เขาแน่ๆ เขามองดูกล้องอีกทีหนึ่ง ไปดูกล้องที่มีฟ็อกซี่อยู่ เป้าหมาย หมาป่าหาย ชิต เขาสะบัดคำหยาบคายหรือเฮียนั่นเองเขาสะบัดคำหยาบคายหัวใจเต้นไม่เป็นนิ่งเดี๋ยวจะกำลังไปกดที่ห้องหัวห้องซ้ายห้องหนึ่งตึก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 หมาป่าวิ่งไปผ่านอยู่เร็วๆโดยสัญชาตญาณของเขาเขากดไปที่ปิดประตูทางซ้ายที่ตึ้ง เสียงอะไรชนกับประตูจังอย่างจังเขาเปิดแฟลชทันทีชิง ตาสีแดงวาวท่ามกลางความมืด จ้องมองไปที่ไมเคิลอย่างเครียดแค้น แกฆ่าฉัน มันเปล่งเสียงออกมาร่างคล้ายจนคนโจรสลัด ทั้งที่มีแผลเต็มตัว ทั้งร่างกายสูงๆและสมส่วน ใบหน้าคมๆดุร้าย วนๆที่กระจกรอเวลาประตูเปิด แบต 89 ณ เวลาตี 2เขากดดูที่กล้องทันทีกระต่ายหาย เขากดไปดูที่กล้องใกล้เขาเพียงนิดนิดห้องอาหารเขากดลงไปที่กล้องเปิดแฟลชมาดูหมาป่าทันทีหายกดไปดูที่ห้องฟ็อกซี่กลับมาที่เดิมซะงั้น เขากดมาที่ห้องตุ๊กตา ตัวหมีเฟรดดี้หันหน้าเข้ากล้อง ดวงตาสีดำมืดสนิทเขากดไปที่แฟลชข้างๆบอนนี่มาตึง เขากดปิดปุ่มปิดประตูทันที ในเวลาตี 3แล้ว กระต่ายมาเกาะตรงยึดตรงที่กระจกพร้อมทำหน้าตาเครียดแค้น เปิดประตูสิครับ เสียงดังออกมา 78% ไมเคิลมองดูที่หน้าบอนนี่กำลังเกาะกระจกแทบจะทะลุออกมา ได้ก่อนจะพูดออกมาว่า ทำไมต้องมาหาฉัน บอนนี่ไม่ตอบแรงทำหน้าตาแปลกประหลาดอยู่ ไมเคิลก็ไม่สนใจตอบเช่นกันเขากดไปดูเฟรดดี้ หายหมดเลย หัวใจของเขาเต้นแตกตื่นเหมือนกลอง เขากดดูกล้องไปอยู่ห้องกินข้าวกระต่ายอยู่ห้องเล่นเพลงแล้วหมีล่ะ เขากดแฟลชดูที่ห้องหัวเร่งรีบ หน้าตาอำมหิต อมโหดโผล่มาที่หัว โผล่มาที่เขายิ้มแย้ม เป็นครั้งแรกที่ได้เจอกันเขาปิดประตูทันที หมีนั้นพูดออกมาที่ขัดๆเหมือนสามตัวก่อน กลับมาแล้วเหรอไอ้ฆาตกร กลับมาทำไมกันนะ ไมเคิลรู้สึกว่าตัวเองต้องเงียบที่สุด เฟรดดี้ยิ้ม <laughs> ฉันจำได้นะเครื่องแบบนั่นน่ะ ประตูแบบนี้ เฟรดดี้เอามือลูบไปที่ประตูเบาๆ ใบหน้าแบบนั้น เฟรดดี้หันกลับมามอง นายควรจะโบกมือลางานบ้าๆนี่ซะ หรือไม่ก็เปิดประตูให้เรา เขาขูดเล็บไปที่ประตูจนเกิดเสียง ไม่งั้นนายคงจะเป็นได้แค่5 วัน กับพวกเราแค่นั้นแหละ <laughs> ติ้งตองติ้งตองเสียงออดดังขึ้น 6 นาฬิกาแล้ว สติของไมเคิลหลุดลอยไป ใบหน้าเปื้อนยิ้มของเฟรดดี้ค่อยๆยิ้มกว้างขึ้น แล้วเดินกลับไปที่ห้องตัวเองทันที จะได้กี่วันกันนะ จบอีกวันจบอีกตอนครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม